สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะมาเรียนกันเกี่ยวกับ ประวัติศาสตร์ของคำว่าลิมิตนะ ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ถึงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาดูว่าลิมิตนะ มีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง ในคลิปนี้ก็เน้นประวัติศาสตร์นะมันก็มีแหล่งอ้างอิงนะ หลักสูตรมัธยมศึกษาตอนปลาย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ใครสนใจหนังสือเก่าๆแบบนี้ก็เข้าไปที่ห้องสมุดของสสวทเนี่ย มันประวัติศาสตร์ลิมิตก็ขอเริ่มต้นตั้งแต่หลักสูตรมัธยมศึกษาตอนปลายพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ คำนำอันนี้ก็เอามาให้ดูนะใครสนใจก็ไปอ่านดูโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะหรือไม่ก็เข้าห้องสมุดสสวทไปเลย นะ อันนี้ก็เอามาเป็นอ้างอิงให้เห็นว่า หลักสูตรนะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่นั่นนะนะ เริ่มต้นยังไงมีแนวคิดแบบไหนนะ ส่วนสำคัญก็คือ มีการเปลี่ยนแปลงระบบชั้นเรียนนะ เมื่อก่อนเนี้ยมีป หนึ่ง กับป เจ็ดนะม หนึ่ง ม สาม มศสี่ มศห้า นะอันนี้ก็นะทั่วไปนะหลักสูตรสามัญยังไม่ใช่พวก อาชีวะนะ ต่อไปก็เปลี่ยนเป็นป หนึ่ง ถึงป หก มต้นก็มีหนึ่ง สอง สาม มปลายก็มีสี่ ห้า หกนะ สังเกตดูนะอันนี้ก็คำนำนะหลักสูตรลงวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสามเนี่ย อันนี้กำลังจะเริ่มต้นหลักสูตรม.ปลายปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่เนี่ย ก็อย่าลืมนะสนใจคำนำเหล่านี้ก็ไปอ่านให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะ ก็อ่านเอกสารนี้ก็แล้วกันนะเดี๋ยวก็ เอาเอกสารไว้ให้อ้างอิงเนี่ย อ่ะขยายโตขึ้นนิดหนึ่ง ความสำคัญนะ อันนี้ก็มาจากคำนำนะแต่ว่าเอาข้อความสำคัญมาให้อ่านเนี่ย ได้ประกาศเปลี่ยนระบบชั้นเรียนนะก็ตามที่พูดไปแล้ว เมื่อก่อนมีป หนึ่งถึงป เจ็ด ก็เปลี่ยนเป็นป หนึ่งถึงป หกนะ กับได้จัดทำและประกาศใช้หลักสูตรนะประถมศึกษามัธยมศึกษาตอนต้น นะ ต่อไปก็มัธยมศึกษาตอนปลายเห็นไหมปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ก็เน้นปีนี้ก็แล้วกันนะจะได้ดูว่า ลิมิตเกิด ตอนไหนนะ เนี่ยแล้วก็มีประกาศหลักสูตรต่างๆเนี่ยหลักสูตร สองพันห้าร้อยสิบแปด เนี่ยหลักสูตร สองพันห้าร้อยสาม เนี่ย เอาข้อมูลเหล่านี้มาพัฒนาปรับปรุงหลักสูตรกันเนี่ย แต่ความสำคัญโดยรวมก็เน้นอีกทีนะในช่วงนี้มีการเปลี่ยนระบบชั้นเรียนเนี่ย มาดูเนื้อหากันนะเมื่อก่อนนี้เนี่ย นิยมเรียกกันว่า ม.ปลายสายวิทย์กับม.ปลายสายศิลป์เนี่ย แล้วก็มีหลักสูตรให้เห็นชัดเจนเลยสายที่หนึ่งสายที่สองเนี่ย ปัจจุบันก็พยายามจะรวมสายหรือจะแยกสายให้มากขึ้นก็ไปดูในแต่ละโรงเรียนเอาก็แล้วกันเนี่ย อ่ะยังอยู่ในขอบเขตของคลิปนี้อยู่เนี่ยประวัติศาสตร์ของคำว่าลิมิต เนี่ย ลิมิตเข้ามาในตำราเรียนในหนังสือเรียนรหัสอะไรนะ ครูสอนเลขก็จะคุ้นเคยกับคศูนย์หนึ่งหนึ่งคศูนย์หนึ่งสองคศูนย์หนึ่งหก นะมสี่มห้ามหกเนี่ย อีกสายหนึ่งนะสายสองเนี่ย สายหนึ่งสายสองเนี่ยไม่ต้องไปท่องจำหรอกอันไหนสายวิทย์สายศิลป์นะอันนี้มันประวัติศาสตร์คศูนย์หนึ่งสี่นะลิมิตเริ่มเข้ามาแล้วนะ แต่เข้ามาชื่อก็ยังไม่ชัดเจนเห็นไหม จำนวนเชิงซ้อนลำดับอนุกรมนะ นี่เห็นไหมเมื่อก่อนเขาเรียกอันดับ ปัจจุบันเรียกว่าลำดับนะ อันนี้ก็ การเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับศัพท์ราชบัณฑิตเนี่ย มีหลายคำนะบันทึกคลิปแยกต่างหากเป็นคำๆยังได้เลยเนี่ย คันคูลัสเบื้องต้นเมื่อก่อนเขาไม่เรียกแคนคูลัสเขาเรียกคันคูลัสเบื้องต้นเนี่ย อนุพันธ์การหาอนุพันธ์ความชันเนี่ย ลิมิตก็เข้ามาในบริเวณนี้แหละเนี่ย อ่ะมาดูข้อสังเกตกันนิดนึงเนี่ย สายวิทย์เรียนแคนคูลัสเนี่ยสายศิลป์ก็พยายามอ่านหนังสือเก่าๆก็ไม่พบหลักฐานว่าเรียนแคนคูลัสนะ พอมาปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เนี่ยเริ่มพบเนื้อหาแคลคูลัสในตำราเรียนคศูนย์สี่ห้า เนี่ย อันนี้ก็ข้อสี่ก็ชัดเจนแล้วในหน้านี้เห็นไหมไม่มีคำว่าลิมิตความต่อเนื่องของฟังก์ชัน ในคำอธิบายรายวิชาคศูนย์หนึ่งสี่ เน้นประวัติศาสตร์กันว่าในหนังสือเล่มนี้นะไม่ปรากฏคำว่าลิมิตความต่อเนื่องของฟังก์ชัน นะ หลักสูตรนะมัธยมศึกษาตอนปลาย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เนี่ย ผ่านไป เก้า ปี ปรับปรุงและนะปรับปรุงหลักสูตรเนี่ยแต่หนังสือกระดาษเล่มนี้พิมพ์ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะ เอารูปมาให้ดูนะจะได้จำปกหนังสือกันได้เนี่ย สนใจหนังสือเก่าๆเหล่านี้เนี่ยก็ไปดูห้องสมุดโรงเรียน นะ หอสมุดนะหรือไม่ก็เข้าไปที่ห้องสมุดของสสวทนะ มาดูราคาหนังสือกันนิดหนึ่งนะสิบหกบาท ในหนังสือเล่มนี้นะดูที่ว่า ลิมิตไปปรากฏตรงไหนนะลิมิตและความต่อเนื่องของฟังก์ชัน อยู่บทที่สองนะ อ่านสักบรรทัดหนึ่งลิมิตของฟังก์ชัน ในเรื่องลำดับเห็นไหม หนังสือเล่มนี้เรียกว่าลำดับละ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ยังเรียกอันดับอยู่เลยตอนนี้เรียกลำดับแล้วนะ ราชบัณฑิตนะ สั่งให้เรียก นะ อย่างนี้ก็แปลว่านะเรียนลิมิตของลำดับก่อนลิมิตของฟังก์ชันนะก็ มาตรฐานทั่วไปนะตำราปัจจุบันก็พูดอย่างเงี้ยนะ เรียนลำดับอนุกรมก่อนแล้วเรียนฟังก์ชันลิมิตฟังก์ชันทีหลัง มาดูแนวคิดกันนะว่าให้ความหมายลิมิตยังไงนะ x เข้าใกล้ศูนย์นะ อธิบายโดยใช้ข้อความบรรยาย ยกตัวอย่างตัวเลข เข้าใกล้ทางด้านลบ เข้าใกล้ทางด้านบวกเนี่ยใช้คำอธิบายเนี่ย ใช้เส้นจำนวนเนี่ย ดูการเข้าใกล้ด้านซ้ายด้านขวาเนี่ย แต่โดยรวมก็เน้นว่าใช้เป็นข้อความบรรยาย จากข้อความบรรยายเนี่ย คำว่า x เข้าใกล้เนี่ยให้ดูในรูปแบบตารางฟังก์ชันเนี่ย x เข้าใกล้สองเนี่ยให้ดูในรูปแบบตารางฟังก์ชันเนี่ย หรือดูจากกราฟ เนี่ย แล้วก็มาสรุปกันว่าลิมิตเข้าด้านซ้ายเนี่ย ด้านขวาเนี่ย x เข้าใกล้สองด้านลบ มีค่าเป็นห้า x เข้าใกล้สองด้านบวกมีค่าเป็นห้าแล้วค่อยสรุปเกี่ยวกับลิมิตมีค่าเนี่ย เพราะฉะนั้นโดยรวมก็ อธิบายการเข้าใกล้เนี่ยโดยใช้เส้นจำนวนเนี่ย ลิมิตของฟังก์ชันเนี่ยอธิบายโดยดูการเข้าใกล้โดยใช้ตารางฟังก์ชันหรือใช้กราฟเนี่ย ยังไม่มีบทนิยามแท้จริงนะ นะตกลงนี้ก็เป็นตำราเนี่ยจากปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ปรับปรุงนะปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะ การให้ความหมายของลิมิตเนี่ยลิมิต f x เมื่อ x เข้าใกล้ a มีค่าเป็น L นะ ในตำราเมื่อก่อนนี้เนี่ยนะใช้คำบรรยายลิมิตทางด้านซ้าย ลิมิตทางด้านขวาถ้ามีค่าเท่ากันแล้ว นะลิมิตของฟังก์ชันมีค่า ให้บทนิยามในรูปแบบคำบรรยายนะแล้วก็ ข้อสรุปลิมิตด้านซ้ายมีค่าลิมิตด้านขวามีค่าเท่ากันก็ถือว่าลิมิตณตำแหน่งนั้นมีค่าเนี่ย มันก็ดูจากกราฟดูจากตารางฟังก์ชันเนี่ยยังไม่มีลิมิตในรูปแบบของ บทนิยามเดลต้าเอปซิลอนยังไม่มีนะ ตำราคศูนย์หนึ่งห้าพิมพ์ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเนี่ย บอกเล่าความหมายลิมิตในรูปแบบของบรรยายไปเรื่อยๆแล้วก็สรุป ลิมิตด้านซ้ายลิมิตด้านขวามีค่าเท่ากันและมีค่าเป็น L จะถือว่า f มีลิมิตเป็น L เนี่ย แล้วก็ใช้สัญลักษณ์เนี่ย บทนิยามแบบนี้เนี่ย ถ้าเกิดลิมิตเข้าใกล้ศูนย์ด้านลบไม่มีเนี่ย ก็สรุปตัวนี้ไม่ได้ นะก็แปลว่าลิมิต ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ไม่เพียงพอที่จะตอบคำถามอันนี้ นะลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ square root x มีค่าเท่าไหร่ ลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ของ square root x เท่ากับเท่าไหร่เนี่ย ยังสรุปไม่ได้นะ บทนิยามไม่เพียงพอที่จะตอบคำถามนี้ ต่อไปเรามาดูนะหนังสือที่พิมพ์ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เนี่ย ก็ยังเน้นอยู่นะตอนนี้ยังเป็นหลักสูตรมัธยมศึกษาตอนปลายพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ปรับปรุงนะ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะ หนังสือกระดาษอันนี้นะพิมพ์ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะแล้วก็เน้นว่าสายศิลป์นะ คศูนย์สี่ห้านะตำราอันนี้ก็มักจะอยู่ในกลุ่มสายศิลป์นะ นะตำราเล่มนี้นะ แคนคูลัสเห็นไหมปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ คันคูลัสตอนนี้เป็นแคนคูลัสเนี่ย ลิมิตของฟังก์ชันนะนำเสนอข้อมูลหรือเข้าสู่บทเรียนยังไง ตีตารางฟังก์ชันให้นักเรียนดู แล้วก็สรุปลิมิตนะ มาเน้นข้อความนี้นิดหนึ่งโดยที่จริงแล้วลิมิตเป็นเรื่องที่ซับซ้อนพอสมควร ซับซ้อนมาก ในที่นี้จะกล่าวถึงนะ เพียงให้รู้จักลิมิตเพื่อเป็นพื้นฐานในการนำไปใช้และฟังก์ชันที่กล่าวถึงในที่นี้ จะเป็นฟังก์ชันพีชคณิต โดยเน้นเฉพาะฟังก์ชันพหุนามข้อความนี้สำคัญเนี่ย คำแนะนำสำหรับคนออกข้อสอบต้องอ่านกติกาหนังสือกติกาหลักสูตรให้ครบถ้วนนะ บางทีคนออกข้อสอบไม่ได้มาอ่านข้อความเนี้ยนะ มันก็ไปดูข้อสอบในช่วงปีนี้ให้ดีว่านะเป็นพหุนามเท่านั้นจริงหรือไม่ ตกลงในหนังสือเล่มนี้นะนำเสนอข้อมูลสรุปเกี่ยวกับลิมิตก็ ตีตารางฟังก์ชันให้นักเรียนดูแล้วเดี๋ยวค่อยสรุป ตีตารางฟังก์ชันเนี่ยจากตารางฟังก์ชันก็มาสรุปลิมิต ลิมิตทางด้านซ้ายลิมิตทางด้านขวา นำเสนอข้อมูลโดยการเขียนกราฟนะ อธิบายว่าเข้าใกล้แรงเงาเข้าใกล้ด้านน้อยกว่าแรงเงาดำด้านนี้เข้าใกล้ทางด้านมากกว่า เข้าใกล้ทางด้านด้านซ้ายและด้านขวา แต่โดยรวมเนี่ยก็กำหนดบทนิยามแล้ว ตำราเล่มนี้นะชัดเจนขึ้นนะมีตีกรอบมีการเรียกชื่อบทนิยามชัดเจนเนี่ย x เข้าใกล้ a ด้านซ้ายลิมิตเป็น L x เข้าใกล้ a ด้านขวาลิมิตเป็น L จะถือว่าลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a มีค่าเป็น L นะก็ยังอยู่ในขอบเขตนะลิมิตด้านซ้ายต้องมีค่าลิมิตด้านขวาต้องมีค่า จึงจะสรุปได้ว่าลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a มีค่า นะตำราใช้แค่นี้นะ ตำราคอศูนย์สี่ห้าพิมพ์ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด บอกเล่าความหมายของลิมิตในรูปแบบบรรยายนะมีกราฟให้ดูมีตารางฟังก์ชันให้ดู แล้วสรุปนะ การสรุปนั้นบอกว่าลิมิตด้านซ้ายลิมิตด้านขวามีค่า เท่ากัน จึงจะได้ว่าลิมิตตรงนั้นมีค่าเป็น L นะบทนิยามเท่านี้ก็ไม่เพียงพอที่จะตอบนะ เนื่องจาก square root x เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ด้านบวกมีค่าเท่าไหร่ ลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ด้านลบมีค่าหรือไม่ก็ไม่รู้ นะ และลิมิตตัวนี้จะมีค่าเท่าไหร่นะ ก็แปลว่าบทนิยาม ไม่เพียงพอที่จะตอบคำถามอันนี้ นะตอนนี้นะหลักสูตรปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะ ปรับปรุงปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะตำรากระดาษก็เปลี่ยนแปลงไปนะ อ่ะใกล้ปัจจุบันละ หลักสูตรแกนกลางนะการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยก็จะมีการเรียกชื่อเนี่ย เปลี่ยนไปนิดหนึ่งขั้นพื้นฐานนะเมื่อก่อนนี้เรียกว่าประโยคมัธยมศึกษาตอนปลายเนี่ย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หนังสือกระดาษเล่มนี้นะพิมพ์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็ดูที่ปกก็แล้วกันนะใครมีหนังสือเล่มนี้ก็หยิบขึ้นมาดูมันเริ่มเป็นปัจจุบันละ แคลคูลัสเบื้องต้นเนี่ยอยู่บทที่สอง อธิบายความหมายของลิมิตเนี่ยนำเข้าสู่บทเรียนก็ ตีตารางฟังก์ชันเนี่ย เข้าใกล้สองทางด้านน้อยกว่าก็ตีตารางให้ดูจากหนึ่งถึง หนึ่งจุดเก้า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  เนี่ยนะ เข้าใกล้สองทางด้านมากกว่าก็เริ่มตั้งแต่สามถอยมาถึงสองอันนี้ตีตารางฟังก์ชันให้ดู เขียนกราฟให้ดู นะ แต่การสรุปก็ยังมองในเทอมของคำบรรยายเนี่ย x เข้าใกล้ a เนี่ย ดูตรงนี้นะไม่มีคำว่าซ้ายไม่มีคำว่าขวาแล้วนะพูดเป็นคำบรรยายเนี่ย ยกตัวอย่างโดยดูตารางฟังก์ชันยกตัวอย่างโดยดูจากกราฟ ถัดไปก็จะมีคำว่านะลิมิตนะ เข้าใกล้ a นะดูจากกราฟนะ ดูจากกราฟนะ ดูจากตารางฟังก์ชันนะ พิจารณาด้านมากกว่าน้อยกว่านะก็เป็นถือว่าเป็นบรรยายไปเรื่อยๆนะยังไม่มีบทนิยามที่รัดกุม นะ ต่อไปก็กลับมาเหมือนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะหรือว่าปรับปรุง สองพันห้าร้อยสามสิบสาม คือ ลิมิตทางด้านซ้ายลิมิตทางด้านขวา นะ แล้วก็ให้ข้อสรุปว่านะถ้าลิมิตทางด้านซ้ายกับลิมิตทางด้านขวามีค่าเท่ากันและมีค่าเป็น L ก็จะถือว่านะลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a มีค่าเป็น L นะ เหมือนเดิมนะปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ลิมิตด้านซ้ายมีค่าลิมิตด้านขวามีค่าและมีค่าเท่ากัน เนี่ยจึงสรุปว่าลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a มีค่าเป็น L อันนี้ก็เอามาขยายเห็นเน้นว่า ให้ความหมายของลิมิตในรูปแบบคำบรรยายนะแล้วก็ จะสรุปว่าลิมิตมีค่าก็ต้องถอยไปดูว่าลิมิตด้านซ้ายมีค่าไหมเนี่ยเป็น แอล หนึ่ง ลิมิตด้านขวามีค่าไหมให้เป็น แอล สอง ถ้าเท่ากันก็จะถือว่าลิมิตมีค่าให้คำบรรยายเท่านี้ ไม่มีบทนิยามที่แท้จริงในเทอมของ เดลต้าเอปซิลอน เมื่อไม่มีบทนิยามที่แท้จริงเนี่ยเพราะฉะนั้นตำราที่พิมพ์ในปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ก็ไม่เพียงพอที่จะตอบคำถามอันนี้ คำถามเดิมนะมาถึงปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ก็ยังตอบไม่ได้นะ อันนี้นะดูที่ปกก็จำได้แล้วนะนะบั้งไฟนะปัจจุบันแล้วนะหน้าปกปัจจุบันแล้ว หลักสูตรแกนกลางนะ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดเนี่ย หลักสูตรเดิมแหละนะแต่ตำรากระดาษพิมพ์ใหม่ ตอนนี้เป็น อีบุ๊กแล้วนะบางคนก็มีหนังสือกระดาษบางคนก็มี อีบุ๊กนะหยิบขึ้นมาดูได้เลยนะ การนำเสนอข้อมูลเข้าสู่บทเรียนนะ พิมพ์ตารางฟังก์ชันให้ดูนะ ลองไปดูนะว่าตารางอันเดิมเปล่านะกราฟรูปเดิมไหม อธิบายการเข้า นะด้านซ้ายด้านขวาเพื่อรู้ลิมิตด้านซ้ายด้านขวานะ x เข้า a ด้านซ้ายนะ x เข้า a ด้านขวานะ เพราะในปีนะ สองพันห้าร้อยสิบสามนะให้ความหมายของลิมิตนะ อ่ะมาอ่านกันนะเขาไม่พูดลิมิตด้านซ้ายด้านขวาพูดโดยรวมเลย โดยทั่วไปสำหรับฟังก์ชัน f ใดๆที่โดเมนและ range เป็นสับเซตของ เซตของจำนวนจริงถ้าค่าของ f(x) เข้าใกล้ L เมื่อ x เข้าใกล้ A ด้านซ้าย ด้านน้อยกว่าด้านลบเนี่ย ด้านขวาของ A ก็ด้านมากกว่าด้านบวกเนี่ย จะเรียก L ว่าลิมิตของ f เนี่ย ก็ถือว่าเนี่ยเป็นคำพูดบรรยายเนี่ย ไม่ใช่บทนิยามแท้จริงในเทอมของ delta epsilon เนี่ย อันนี้ก็ ปัจจุบันแล้วนะ สองพันห้าร้อยสิบสาม เนี่ย ตำรากระดาษของนักเรียนก็ให้ความหมายบทนิยามลิมิตในเทอมของข้อความบรรยาย หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน นะปีพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด แต่ตอนนี้เป็นคู่มือครูแล้วนะหน้าปกแบบนี้นะคู่มือครูแล้ว ในคู่มือครูนั้นน่ะก็จะมีข้อสรุปเนี่ย สำหรับฟังก์ชัน f ใดๆที่มีโดเมนและ range เป็นสับเซตของเซตของจำนวนจริงถ้าค่าของ f(x) เข้าใกล้ L เมื่อ x เข้าใกล้ a ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาของ a แล้วเนี่ย เรียก L ว่าลิมิตของ f ที่ a เนี่ย อันนี้ก็ ไม่ยอมพูดลิมิตเข้าใกล้ด้านบวก ไม่ยอมพูดลิมิตเข้าใกล้ด้านลบแต่พูดรวมกันความหมายแท้จริงก็คือลิมิตด้านซ้ายด้านขวานี่แหละเนี่ย ก็แปลว่า ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ จนกระทั่งถึงหน้านี้นะปี สองพันห้าร้อยสิบสาม เนี่ย ก็เป็นข้อความบรรยายนะไม่ยอมพูดลิมิตด้านซ้ายไม่ยอมพูดลิมิตด้านขวาแต่ข้อความมันใช่นะ แล้วก็สรุปลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a มีค่าเป็น L เนี่ย พอมาข้อสรุปอันที่สี่อันนี้ถึงจะมีคำว่าลิมิตด้านซ้ายลิมิตด้านขวานะก็อาจจะรู้สึกแปลกนิดนึง พูดลิมิตเข้าใกล้ a เฉยๆในข้อหนึ่ง นะแล้วก็มาพูดลิมิตเข้าใกล้ด้านซ้ายด้านขวาในข้อสี่ นะก็ถือว่าแตกต่างจากปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เห็นชัดแล้วนะ เพราะในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ พูดถึงลิมิตด้านซ้ายลิมิตด้านขวาก่อนแล้วถ้ามันเท่ากันจึงจะถือว่าลิมิต f(x) มีค่า ในหนังสือของนักเรียนหรือคู่มือครูเนี่ยก็ อธิบายการเข้าใกล้ด้านซ้ายด้านขวาเนี่ย มีทั้งตารางฟังก์ชันมีทั้งการดูกราฟเนี่ย อันนี้ก็ภาพจากหนังสือแหละนะลิมิตด้านซ้ายด้านขวาเนี่ย ข้อสังเกตเนี่ย เกี่ยวกับลิมิตนะเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ จนกระทั่งปีปัจจุบันนะ มาดูข้อสังเกตกันนะในหน้านี้ก็จะมาอ่านข้อความกันทุกบรรทัดนะ หนึ่ง อธิบายคำว่า x มีค่าเข้าใกล้ a โดยใช้ตารางฟังก์ชันเขียนกราฟให้ดูหรือแม้แต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เขียนเส้นจำนวนให้ดูนะย้อนกลับไปดูหน้าแรกๆตำราปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เขียนเส้นจำนวนให้ดูด้วยเนี่ย ไม่ยอมกล่าวว่ามีเดลต้ามากกว่าศูนย์ที่ทำให้เนี่ย absolute x ลบ a มากกว่าศูนย์น้อยกว่าเดลต้า และ x อยู่ในโดเมนของ f เนี่ย อันนี้คือสิ่งที่ไม่ได้เน้นในตำราเก่าๆ ข้อสอง อธิบายคำว่า f(x) มีค่าเข้าใกล้ L นะอธิบายให้นักเรียนดูโดยการพิมพ์ตารางฟังก์ชันให้ดู เขียนกราฟให้ดูนะเขียนเส้นจำนวนให้ดูนะ ไม่ยอมกล่าวว่านะ การเข้าใกล้เนี่ยชิดมากๆก็คือต่อให้ epsilon มีค่าเป็น สิบ ยกกำลังลบ สองพัน นะ f(x) กับ L ก็ห่างกันไม่เกิน epsilon เพราะฉะนั้นไม่พูดในความหมายแท้จริงนะก็ต้องเห็นใจนะเพราะว่าตำราให้นักเรียนนะต้องเอาง่ายๆไว้ก่อนนะบทนิยามแท้จริงก็รอโตขึ้นก่อนแล้วค่อยเรียนนะ ข้อสามนะมักจะใช้ข้อความว่าถ้า x เข้าใกล้ a แล้ว f(x) มีค่าเข้าใกล้ L นะใช้คำพูดนี้ตลอด แต่ไม่มีการเน้นว่านะการที่ x เข้าใกล้ a นั้นนะ x ต้องอยู่ในโดเมนของ f ด้วยนะ นะไม่ได้เน้นตัวนี้เนี่ย ครูนักเรียนนะจะรู้ไหมว่ามันมีความหมายนี้แฝงอยู่คือ x ที่ใกล้ a นั้นนะ x ต้องอยู่ในโดเมนของ f เนี่ย ในข้อสี่นะ พบกรณีตัวอย่างที่นะเข้าใกล้ a ด้านลบเข้าใกล้ a ด้านบวกนะ แอล หนึ่ง แอล สอง เท่ากันแล้วนะจึงจะถือว่าลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a มีค่านะ แต่ไม่พบตัวอย่างว่านะ ลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a ด้านบวกเท่ากับ L นะ เงื่อนไขเดียวก็เพียงพอที่จะสรุปว่าลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a เท่ากับ L เนี่ย อันนี้ก็เนี่ยต้องบอกตำราเรียนของเด็กนักเรียนเนี่ย ครูผู้สอนหรือคนแต่งตำราก็เนี่ยหวังดีคือไม่อยากเอาส่วนที่ยาก ไปให้เด็กเรียนเนี่ย กรรมการออกข้อสอบก็ควรจะเห็นตรงนี้ด้วยว่าไม่ควรเอาส่วนที่ยากไปสอบนักเรียนเนี่ย ในคู่มือครูเนี่ย ใช้ความหมายของลิมิตอย่างนี้นะ x เข้ากับ a ด้านลบ นะลิมิตเป็น แอล หนึ่ง x เข้ากับ a ด้านบวกลิมิตเป็น แอล สอง ถ้า แอล หนึ่ง เท่ากับ แอล สอง แล้วเนี่ยลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a มีค่าและเท่ากับ แอล หนึ่ง และ แอล สอง เนี่ย ถ้าให้ความหมายของลิมิตแบบนี้นะต้องเน้นว่าเข้าใกล้ a ด้านลบเข้าใกล้ a ด้านบวกมีค่าและเท่ากัน ก็ไม่เพียงพอที่จะตอบคำถามนี้อีกนะ ตอบไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเราก็บอกนักเรียนว่า ส่วนที่ยากโตขึ้นแล้วค่อยเรียน กรรมการออกข้อสอบก็ไม่ควรถามด้วยนะ เพราะการแก้ปัญหาแบบนี้นะบอกว่า ให้ใช้ข้อตกลงในชั้นเรียนว่าจะเรียนเนื้อหาลิมิตในกรณีอย่างง่ายไม่เน้นพิสูจน์เนี่ยไอ้ตัวนี้มันต้องเน้นพิสูจน์เนี่ย ในส่วนของลิมิตแบบยากแบบที่จำเป็นต้องใช้บทนิยามแท้จริง เก็บไว้เรียนตอน อุดมศึกษา อ่ะมาหน้าสุดท้ายแล้วเนี่ย ข่าวดีคือเนี่ย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เนี่ย ปรับปรุงล่าสุด ไม่มีบทนิยามแท้จริงให้นักเรียนดูเนี่ย ปัจจุบันหนังสือเรียนของนักเรียนก็ยังไม่มีบทนิยามแท้จริงให้ดู นะแต่ในคู่มือครูมีแล้วนะ เพราะครูผู้สอนมีบทนิยามแท้จริงนะนักเรียนที่สนใจก็ไปขอดูบทนิยามแท้จริงของ ลิมิตได้ นะเพราะในคลิปนี้นะก็เล่าสู่กันฟังนะประวัติศาสตร์ของลิมิตตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ถึงปี สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ ในคลิปถัดไปนะ ก็จะมาเล่ากันเกี่ยวกับ ความต่อเนื่อง นะสนใจก็ติดตามคลิปต่อไป สวัสดีครับ